ตัดฉากใส่แล้วก็จะตัดฉากนี่กันใช้ของทั้งหมดนะครับ ยัดเข้าไปในกระเป๋าใบเดียว ดูซิว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะ สวัสดีครับพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับในทริปวันหยุดนี้นะครับก็พบกับผมอ้าย Fishing Moshi กับ channel ตกลูกปลาเล็กๆของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในทริปนี้ก็เป็นทริปพิเศษนะครับผมในทริปนี้ผมเองนั้นไม่ได้ไปตกปลานะครับผมเองจะพาพี่ๆน้าๆไปดูกระเป๋ากันนะครับถ้าสอบถามมาว่าทำไมผมต้องพาพี่ๆน้าๆไปดูกระเป๋านะครับกระเป๋าในทริปนี้นะครับเป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์ตกปลานะครับผมซึ่งผมได้รับการสนับสนุนมาจากเว็บไซต์ banggood.com นะครับซึ่งถ้าน้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมรายละเอียด ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับซึ่งกระเป๋าใบนี้นะครับเราจะมาดูกันว่ากระเป๋าหนึ่งใบนั้นมันจะใส่อะไรได้บ้างนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ตกปลาในการตกณหมายธรรมชาตินะครับผมและหมายอื่นๆนะครับในวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมเองก็จะเอากระเป๋าใบนี้มาทดลองดูนะครับว่ามันใส่อะไรกันได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับขอบคุณครับ สำหรับประเดี๋ยวนี้นะครับผมเองก็ได้เตรียมขัวหมดแล้วนะครับซึ่งครัวผมนั้นมีอย่างพ่องนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนะครับแต่อื่นๆนะครับเนี่ยครับลักษณะหน้าตากระเป๋านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ฮะลักษณะหน้าตากระเป๋าที่ผมได้รับมานะครับเป็นกระเป๋าสีเขียวขี้ม้านะครับ ซึ่งค่อนข้างจะใหญ่นะครับแต่เราจะมาดูกันครับผมว่ากระเป๋าใบเนี่ยครับที่เปิ้ลส่งมาเนี่ยมันจะใส่อย่างได้พ่องนะครับหวังว่าครัวที่ผมเตรียมมานั้นนะครับเป็นครัวที่ผมใช้ในการออกหมายธรรมชาติทุกครั้งนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมีอย่างพ่องนะครับแล้วเราจะเอาทั้งหมดนี้ใส่เข้าไปได้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปลองดูกันนะครับผมนี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมใช้ในการออกหมายธรรมชาตินะครับ เป็นเบ็ด7 ฟุต 3 หลังนะครับแล้วก็6 ฟุต 2 หลังนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ มีตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นด้ามสวิงนะครับ นี่ครับหัวสวิงนะครับ ตัวนี้ เป็น ขาตั้งชิงหลิวนะครับตัวนี้เป็นขาตั้งชิงหลิวนะครับ นี่ก็เป็น ขาปลั๊กของลักที่ผมใช้ในการวางหน้าดินนะครับนี่คือลักวางหน้าดินนะครับ ตัวนี้เป็นขาตั้งของจ้องนะครับ ตัวนี้นะครับขาตั้งของจ้องนะครับจ้องผมมินี่นะครับ ตัวนี้คือชิงหลิวผมนะครับผม ก็หนึ่งอันครับ ตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้ครับ เก้าอี้เวลาใช้นั่งนะครับ แล้วก็จ้องครับ นี่ก็เป็นกล่องของอุปกรณ์ตะกร้อครับ และนี่ก็เป็น กล่องของอุปกรณ์หลิวและอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็มีกระชังครับ กล่องใส่ทุ่นของชิงหลิวนะครับ กระเป๋าอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ สวิงนะครับ แล้วก็เต็นท์นี่นะครับ เต็นท์นี่จะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปในหมายเมื่อคืนหรือเปล่านะครับ ผมจะใช้ของทั้งหมดนะครับ ยัดเข้าไปในกระเป๋าใบเดียว ดูซิว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันครับผม แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มใส่กันเลยครับผมว่ากระเป๋าใบนี้มันจะใส่อย่างได้พ่องนะครับ ไปดูกันเลยครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
เยอะพอสมควรเลยครับผมผมเองนั่นก็เน้นใช้งานนะครับผมเพราะว่าผมนั้นเวลาไปตกปลาก็อยากจะให้อุปกรณ์มันพร้อมนะครับเวลาถ้าไปเบ็ดปลากันเนี่ยอุปกรณ์มันแบบพร้อมนะครับบางเตื้อมันก็งุนงิดอารมณ์บดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปพอกันนะครับผมว่าที่ใส่ทั้งหมดเนี่ยมาใส่อยู่ตรงไหนบ้างและที่ไหนพ่องนะครับผมนี่ก็โดยรวมของกระเป๋านะครับผมหลังจากมุมรอบๆนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ มีกระเป๋าข้างนอกนะครับ ซึ่งผมใส่นะครับขาตั้งนะครับขาที่ใส่เสียบนะครับ กล่องอุปกรณ์หลิวนะครับ ขาชิงหลิว แล้วก็ด้ามสวิงนะครับผมที่ผมใส่ตรงนี้นะครับ จะมีที่ฮัดไว้นะครับนี่ฮะ จะมีที่ฮัดตรงนี้ไว้นะครับ ต่อไปนะครับ เห็นซิปตรงนี้ครับ มันหูดได้นะครับ ตรงนี้ฮะ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในนี่หมดเลยนะครับ เป็นด้ามชิงหลิว สวิง กระชัง กล้องอุปกรณ์นะครับ และก่อนที่เป็นเล็กทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ มันจะยาวทะลุขึ้นมาบนนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะยาวทะลุขึ้นมาบนนี้นะครับ ซึ่งบนนี้จะยาวทะลุออกมานะครับ ซึ่งจะมีตัวนี้ไว้หูดนะครับ นี่นะครับ จะมีตัวนี้หูดปิดไว้นะครับ ส่วนด้านในนี้นะครับ กระเป๋า ซิป ในตั้งในนะครับ ใส่ได้เยอะเลยครับ แล้วแต่เราจะเซาะใส่เลยนะครับ สามารถใส่เต็นท์ได้หนึ่งอันเลยนะครับ ถ้าเกิดนะท่านใดออกหมายเมื่อคืนนะครับ ก็เอาเต็นท์เข้าไปใส่แตนนะครับ เนี่ยถ้าใส่เต็นท์แล้วเต็นท์ก็จะสูงประมาณขนาดนี้นะครับ ก็สามารถเอาเต็นท์เข้าไปใส่แตนนะครับ ก็สามารถเอาเต็นท์เข้าไปใส่แตนแล้วก็เอาจ้องออกได้นะครับ ผมในกรณีที่ไปเมื่อคืนเนาะ ส่วนตัวที่ใส่เบ็ดนะครับ มันจะมีสายห้าตัวนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยฮะเพื่อกันไม่ให้มันคอนนะครับ ตรงกระเป๋าตัวนี้นะครับ จะค่อนข้างลึก ใส่เบ็ดได้ทั้งหมด6นะครับ6นะครับ6ถึง7นะครับ1 2 3 4 5ไหนวะ5ใช่ปะ5นะครับ ประมาณ5 6นะครับ ซึ่งสามารถใส่2ช่องได้สำหรับเบ็ดอันเล็กนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ ตอนที่เราใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีตัวล็อกนะครับ ล็อกแบบนี้นะครับนะฮะ ล็อกไว้กันด้ามมันเป็นหอยนะครับแล้วเพื่อความมั่นคงตัวนะครับ นี่นะฮะ จะมีด้ามล็อกแบบนี้ขึ้นนะครับ ผม นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวผมลองดูครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดูครับ ลองสปายดูครับว่าน้ำหนักขนาดนี้มันจะได้ก่อนนะครับ ถ้าจะแข็งแรงนะครับ สำหรับแบบนี้นะครับ ใส่ปลายข้างด้วย นี่ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วนะครับในสำหรับในทริปนี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวกระเป๋าครั้งแรกของผมนะครับ ซึ่งจะมีอย่างผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะครับ มันก็ใส่ของได้เยอะพอสมควรนะครับผม แล้วก็มีค่อนข้างจะมีความแข็งแรงนะครับสำหรับน้าๆหลายๆท่าน ที่เวลาออกหมายแล้วมีครัวนักนะครับผมแล้วก็แบกครัวไปเนี่ยบางครั้งมันเต็มรถนะฮะเราก็อยากจะให้มันกระชับขึ้นโดยการเอามารวมให้เป็นก้อนเดียวนะครับซึ่งเอาไปได้ง่ายกว่านะครับซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างจะดีนะครับผมกระเป๋าใบนี้นะครับสำหรับราคานะครับนะหลายๆท่านก็สอบถามราคามาก็อยู่ที่ราคาในเว็บไซต์ banggood.com จะขายอยู่ที่ราคา720 กว่าบาทนะครับประมาณนั้นนะครับผมซึ่งสำหรับราคานี้สำหรับผมแล้วปกติผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับตอนนี้เป็นส่งมาเป็นของขวัญนะครับสำหรับน้าๆหลายๆท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมลิงก์รับชมรายละเอียดได้ในใต้คลิปเลยนะครับผมซึ่งกระเป๋าใบนี้นะครับผมว่าเหมาะสำหรับน้าๆที่ได้ออกหมายธรรมชาติบ่อยๆนะครับรับของเข้าครัวเยอะนะครับผมตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงเย็นๆแล้วนะครับทริปนี้จะเป็นทริปพิเศษนะครับจะลงก่อนวันพุธนะครับผม แล้ววันพุธก็จะมีอีกหนึ่งทริปนะครับผมซึ่งเป็นคลิปตกปลานะครับตอนนี้ผมเองก็ต้องขอลาจากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะลาจากท่านผู้ชมไปนั้นนะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนให้การกดติดตามให้การกด Subscribe ให้กับ channel ตกลูกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ช่องนี้เสมอมานะครับจนทำให้ Fishing Moshi มีทุกวันนี้ได้นะครับและได้รับของขวัญแบบนี้มาด้วยนะครับผม <coughs> ซึ่งผมเองก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ